วันนี้เราอยู่กันที่โครงการทอฟฟี่มอเตอร์เวย์นะคะ วันนี้จะพามาชมบ้านหลังนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อแบบบ้านพราวนะคะ พื้นที่ 21.3 ตารางวา บ้านตัวนี้นะคะ 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตัวหน้าบ้านกว้างถึง 5 เมตรนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันค่ะ หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออก มุมนี้หลังนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าตอนบ่ายแดดจะร่มแล้วเราก็ได้แดดเช้าด้วยนะคะ ตัวลานจอดรถทางโครงการลงเสาเข็มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แบบบ้านเป็นแบบสไตล์ Modern English นะคะเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมตัวบ้านด้านในกันค่ะ เข้ามาในชั้นหนึ่งนะคะ จะเจอห้องโถงกว้างๆแบบนี้เลย ตัวบ้านตัวนี้ขนาดพื้นที่ใช้สอย 109 ตารางเมตรนะคะ ตัวเพดานเนี่ยสูง 2.79 เมตรนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งบ้านหลังนี้มีห้องเก็บของใต้บันไดที่เราสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ บริเวณห้องโถงนี้สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหรือว่ามุมดูทีวีนะคะ สามารถเชื่อมต่อมาตรงนี้ วางโต๊ะรับประทานอาหาร 4-6 ที่นั่งได้ แล้วก็ความพิเศษคือตัวบ้านหลังนี้นะคะ จะต่อเติมครัวไทยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวครัวไทยตรงนี้เราจะให้ขนาดที่กว้างมากๆนะคะ ตรงนี้ครัวเราลงเสาเข็มมาให้เรียบร้อยสำหรับบ้านหลังนี้ก็ถ้าสนใจเนี่ยแถมต่อเติมครัวไทยให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น 2 กันค่ะ ขึ้นมาดูบริเวณชั้น 2 กันค่ะพอขึ้นมาชั้น 2 แล้วนะคะ จะเจอห้องนอน 2 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้นะคะจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้เตียงนะคะ แล้วก็ความพิเศษก็คือจะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ เราจะใช้สุขภัณฑ์อย่างดีนะคะ ตัวชักโครกเนี่ยจะเป็นแบบ soft close เลย แล้วก็เป็นสุขภัณฑ์เกรด A นะคะ เราจะให้แนวโทนสีขาวๆแบบนี้เลยนะคะ มองแล้วสะอาดสบายตาด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ตัวเพดานเนี่ยจะสูงกว่า 3 เมตรนะคะ เรามีกระจกติดตั้งให้สำหรับใครที่อยากจะ take view นะคะ กระจกตรงนี้จะเป็นกระจกเขียวตัดแสงจะให้เต็มบานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยค่ะสำหรับห้อง Master Bedroom นี้นะคะ สุขภัณฑ์ก็ยังเป็นเกรด B ของเราอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบบ้านพราวนะคะ ราคาค่ะ บอกเลยว่าประมาณ 2 ล้านกลางๆค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมบ้านจริงกันได้ที่โครงการทอฟฟี่มอเตอร์เวย์นะคะ walk in เข้ามาชมกันได้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ